เข้าสู่รายการ Hobby Club กันต่อเลยนะครับแหมที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องบินฝึกเชสนาแหมก็เป็นเชสนา182152 มีหลายรหัสทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ทำมาในลักษณะของเครื่องบินสเกลที่สวยงามทีเดียว มีหลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสียอดนิยมขาวแดง สีเหลือง สีฟ้าขาวนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ งบประมาณในการทำนั้นก็ลำหนึ่งก็คงมีประมาณ 6-7 หมื่นบาทโดยประมาณนะครับ อาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้ภายในตัวลำนั่นเอง ลำนี้มีนักบินด้วยอ้าวแล้วครับ เครื่องที่เห็นเป็น OS ขนาด 120 นะครับ 4 stroke เครื่องรุ่นนี้ก็เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะครับ เนื่องจาก OS ก็ไม่ได้ทำเครื่องฝาขาวนี้ออกมาขายกันอีกแล้วนะครับ นี่ฮะรูปทรงตัวลำเครื่องบิน อันนี้เป็น PC9 นะครับ เป็นเครื่องบินสเกลของฝูงบินผาดแผลงของประเทศบราซิล ชื่อเสียงโด่งดังมากทีเดียว ที่เห็นอยู่นั่นคือเสี่ยทศแน่นี่น้องท็อปของเราก็ยังเด็กอยู่เลยนะครับแหมวันนั้นนี่ยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว อันนี้พี่แหลมของเรานะครับ หลังๆนี่ก็ห่างหายไปจากวงการเครื่องบินพอสมควรนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ยกหัวขึ้นก็เพราะว่าทดสอบแรงดันน้ำมันนะครับว่าเครื่องยนต์จะดับหรือไม่เวลาคุณผู้ชมไต่ระดับและนี่ครับพี่เอเราก็เข้ามาปรับจูน ปรับแต่งให้ได้รอบที่พอดีนะครับและตอนนี้ครับพอดีแล้วก็ดับเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูลำต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับเครื่องบินบังคับที่ออกแนวเครื่องบินสเกลนี่นะฮะก็ ขึ้นอยู่กับความชอบของผู้เล่นนะครับ ก็มีทั้งปีกบนแล้วก็ปีกล่างนะครับ ก็ให้เลือกกันเลยว่าจะชอบอาการการบินแบบไหน เครื่องบินปีกล่างก็จะได้ในเรื่องของความว่องไวนะครับ ความ การทำท่าบินที่พลิกแพลงรวดเร็วฉับไวทันใจ อากาศในวันเล่นเครื่องบินนั้นท้องฟ้าแจ่มใสมากครับคุณผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น PC9 ครับกำลังวาดลวดลายทำท่าแอโรบาติกเบื้องต้นเน้นนะครับว่าเบื้องต้นเนื่องจากว่าลักษณะของเครื่องบินนี้อาจจะตอบสนองการบินทำท่าเนี่ยได้ไม่สมบูรณ์แบบเนื่องจาก เครื่องบินที่ใช้แข่งขัน pattern กันจริงๆเนี่ยจะมีการปรับแต่งนะครับจนได้ความสมบูรณ์แบบของการทำท่าในทุกๆท่วงท่าทีเดียวนี่ครับวันนั้นอากาศดีครับอากาศแจ่มใส ฝูงบินเชสนานี่ก็เดี๋ยวจะมีการบินพร้อมๆกันให้ดูด้วยนะครับสวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ มาถึง Warbird นะครับคุณผู้ชมก็เป็น Warbird อันนี้จะเป็น ของฝูงบินของทางเยอรมัน และนี่เป็นเครื่องบินที่โด่งดังมากคือซีโร่นะครับฝูงบินประจันบานของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่สงครามแปซิฟิกโด่งดังมากทีเดียว วิทยุที่ใช้ก็มีให้เลือกนี่เป็น JR แน่นอนครับรหัส 9X2 นะครับนี่ครับเครื่องยนต์ 4 stroke แน่นอนนะฮะเนื่องจากว่าเป็นฝาขาวเหลี่ยมแบบนี้นะครับก็มียี่ห้อดังๆหลายยี่ห้อนะครับและนี่ที่ลืมเสียไม่ได้คือ Spitfire นะครับ Spitfire ของประเทศอังกฤษนะครับแต่ชุด kit อันนี้คงไม่น่าจะใช่ของอังกฤษนะครับ ก็ตกแต่งในงานสเกลออกมาได้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับสีสันก็ทำมาแล้วส่วนหนึ่งจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมอาจจะมาทำเพิ่มเองได้อีกนะครับและนี่ก็เป็น Messerschmitt ของลุงเจตนะครับใช้เครื่องยนต์ของ OS นี่ฮะมี retract พับล้อนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มีการเช็คอุปกรณ์วิทยุให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนขึ้นทำการบิน แม่นี่ครับ มาถึง High End 40 นะครับ อันนี้เป็นชุด kit ของทางค่ายเคียวโชนั่นเองนะครับ และนี่อีกลำหนึ่งนะครับเป็น ME 109 หรือ Messerschmitt ฝูงบินขับไล่ลุฟท์วัฟเฟ่ของประเทศเยอรมัน เครื่องยนต์เป็น OS เนื่องจากแปะสติ๊กเกอร์ไว้ชัดเจนเลยนะครับ นี่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นี่นะครับ Messerschmitt นี่จะเป็นคู่ปรับตลอดกาลอยู่กับ Spitfire แล้วก็ Mustang นะครับ ที่เห็นเป็น Client 40 ของค่ายเคียวโชเป็นของญี่ปุ่นนะครับเอาละครับ นี่ก็เป็น ภาพอีกมุมหนึ่งนะครับของงานสเกลแบบน่ารักน่ารัก อันนี้คือยังทำกันไม่ถึงขนาดว่าเป็นสเกล 100% นะครับ แต่ก็เรียกว่าทำกันอย่างสุดฝีมือทีเดียว และนี่ครับพอมาจอดรวมหมู่อย่างที่เห็นนี้แล้วก็จะสวยงามทีเดียวนะครับ ก็เป็นรวมบรรดามีทั้ง warbird แล้วก็มีทั้งเครื่องบินใช้งานในเชิงพาณิชย์ก็มีนะฮะอย่างที่เห็นด้านหลังนั้นก็เป็นเชิงพาณิชย์อยู่สัก2ลำแหมที่เหลือเป็นฝูงบินประจันบานทั้งสิ้นแหมนะครับก็จะมีในส่วนของ P39 Airacobra ด้วยนะฮะ P39 ก็มีนะครับ แล้วก็จะมี Messerschmitt นะครับ แหมนี่ลำนี้ก็สีสันนี่พลางมาแบบว่าหากันไม่เจอทีเดียวเวลาตกเข้าไปในป่า <laughs> เอาละครับชมกันไปเพลินๆก่อนนะครับ มาดูมุมด้านหลังกันบ้างนะครับแหมมุมมองทางด้านหลังนี่ก็ให้ความรู้สึกที่เรียกว่าน่าเกรงขามทีเดียว โอ้โห นี่แผนหางดุดันมาก P39 Air Cobra Air Cobra แหมลำนี้นี่ ส่วนอันนี้นะครับ High End นะครับ เป็นฝูงบินของญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็มาถึง ในส่วนของ RP39 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี นี่ครับลำนี้ก็อันนี้เน้นสมรรถนะในการบินนะครับ หน้าตาอาจจะไม่สเกล 100% แต่ว่าบินดีแน่นอนครับทุกลำที่วางตรงนี้ ผ่านการบินมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เรียนคุณผู้ชมไว้นะวันนี้ที่เราชมกันอยู่นี่นะครับ ฝูงบินนี้อาจจะเหลือไม่ถึงครึ่ง อันนี้กล้ารับประกัน เพราะว่า ในระหว่างที่เล่นเนี่ยอาจจะมีอุบัติเหตุนะครับ มีการขึ้นลง มีอุบัติเหตุระหว่างการขึ้นลง แล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุจากทางด้านเทคนิคอาจจะเครื่องยนต์ดับอะไรต่างๆ อาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วคุณผู้ชมจับตาดูไว้ดีๆ เก็บไว้ในความทรงจำครับว่าวันหนึ่งเราเคยทำเครื่องบินหน้าตาแบบนี้มาบินกันอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็อาจจะมีได้สูญเสียกันไปพอสมควรก็ สู้กันต่อไปครับ เล่น RC กันอย่างมีน้ำใจสนุกสนานร่วมกัน รับผิดชอบร่วมกันนะครับ กลับมาแล้วครับพี่อ๊อฟ
ครับแม่ประมวลภาพเครื่องบินหลากหลายลำ
เยอะมาก
ฮะทั้งเครื่องบินสเกลเพทเทิล
ครับ
วอร์เบิร์ดโอ้โหเยอะจริงๆ
หลายลำก็ไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้ว <laughs> แหลกเป็นซาก
<laughs> แม่ นะฮะบางคนเสียดายคุณนกเครื่องบิน
ผมว่ามากกว่าครึ่งอ่ะ
อือฮึ
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ระเบิดในสงครามไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ถูกต้องแม่
นะฮะโดยเฉพาะของคุณทศพลนะครับของพี่ทศของเราเนี่ยนะฮะ
นะฮะ ครับ
ระเบิดไปกว่า 70% แล้ว
นะฮะ
<laughs> ก็ฝากกันไปเล่นด้วยความระมัดระวัง
เครื่องบินจริงยังตกเลยคุณนก
นะ
นับภาษาอะไรเครื่องบินของเล่น RC เรา
ประธานาธิบดี
อ่า
โปแลนด์
โปแลนด์
มาตกตอน landing หอเขาบอกแล้วว่าอย่าลง
อืม เกี่ยวยอดไม้ขึ้น <laughs> แม่ เกี่ยวยอดไม้นึกถึงเครื่องบินของอาจิ๋วเลย <laughs> อยู่ลำหนึ่ง
ครับ
แม่
หลายลำที่เกี่ยวยอดไม้อ่ะมีหลายลำเยอะแยะมากมายก็ฝากกันไว้เป็นเหมือนกับ
<laughs> ฮะ อืม
ให้รำลึกถึงละกันนะครับว่าเครื่องบินโลกของเครื่องบินบังคับเนี่ยถ้าไม่ตกซะเลยเนี่ยป่านนี้ก็คงล้มละลายเลิกกิจการไปแล้ว
อ่าฮะ ถูกครับ
นะครับทุกวันนี้ที่เขาร่ำรวยอย่างเกียวชงเกียวโชเนี่ยเพราะว่าตกตลอดเวลา
นะฮะ อืม อืม
แต่เครื่องบินเขาบินดีแต่หมายถึงว่าบางทีเราเล่นกันเกินขีดจำกัด
อ่าฮะ เล่นผิดพลาดเล่นอะไรเงี้ยฮะครับ
นะครับของตัวเครื่องก็ดีนะครับบางทีเรา
นะฮะ แต่ ย้ำมาอย่างคือเรื่องความปลอดภัยนะฮะทุกอย่างว่าเครื่องบินก็คือเครื่องกลกลไกนะฮะใบพัดอาจจะตัดนิ้วตัดอะไรเงี้ย
ครับ นี่สำคัญ
ว่าเรื่องของการ safety นะฮะ
เท่าที่เล่น RC มา 2-3 ปีตรงนี้นี่พี่ออฟมีเคสใครที่ได้รับบาดเจ็บจากการเล่น
อืม
RC บ้าง
ก็มีหลายคนบางครั้งการสตาร์ทนกต้องมีตัวสตาร์ทแล้วปั่น
ครับ
บางคนเทพปั่นกับมือ มาปั่นกับมือปั๊บติดมานิ้วนี่คืออันตรายนะฮะบางครั้งส่วนหนึ่งเทคนิคเบื้องต้นเนี่ยต้องศึกษาก่อนการสตาร์ทยังไงการ
ครับ ครับ
วิ่งยังไง landing ยังไงนี่ต้องศึกษาก่อนที่จะเล่นจริงถ้าเกิดคนไม่เคยเล่นเนี่ย
ครับ อืม
คือผู้รู้ต้องอยู่ข้างๆคอยแนะนำตลอดเพราะบางครั้งเราอาจจะเผลอ
ครับ
นะฮะอาจจะเผลออาจจะซื้อบินแพงมาเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกแต่บางครั้งเนี่ยไอ้เนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ
ครับ
ครับ
ก็คือใช้เครื่องมือโดยประมาทใช้บางทีก็คือประมาทนั่นแหละ
อืม ใช่
ครับบางทีเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ย
นะฮะ อือฮึ
มือไม้ยังแบบหยิบสายหยิบของหยิบหัวเทียนกันอยู่
อือฮึ
ครับก็โดนกันไปจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องเครื่องบินแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีเรื่องราวของรถบังคับวิทยุอีก
อือฮึ ครับ
นะครับในเรื่องของโลก RC เนี่ยก็จะมีรถ
รถ
เรือ
เรือเครื่องบิน
เครื่องบินมีอะไรอีกรถถัง
นะฮะ รถถัง
อะไรอีก
โอ้ยแยะของเล่นร่มบิน
ร่มบิน ร่มบินฮอ
อืม
มีอะไรอีก
นะฮะ โอ้เยอะแยะคุณนก
เยอะเยอะเยอะเครื่องร่อนเครื่องร่อนไม่ใช่เครื่องนี่สนามบินบุรีเขาเสียนพี่แปะ
เครื่องร่อนของเล่นต่างๆอ่าฮะ
คุณวิสุทธิ์อำไพบอย <laughs> มีพี่ตุ๋ยนี่
<laughs> อ่า
ร่มบินของพี่โก้นะครับที่เอ่ยนามมาไม่เคยสนับสนุนรายการ
อ่าฮะครับ
<laughs>
แม่
ของยังต้องซื้อมาลองนะคิดดูบาปไม่ว่ากัน
อ่าฮะครับไม่ แต่มันก็ดีคุณนก
ครับ
พอเราซื้อมาเนี่ยเราจะไม่ได้เชียร์ใครไงฮะ
ใช่
อันไหนดีก็เราบอกว่านี่ดีอันไหนไม่ดีเราก็จะบอกไม่ดี
จาก เราก็บอกว่าดีอยู่ดีแหละเพราะเราเกรงใจเขาเราจะไปติมันก็ไม่ดีเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราอยากให้คนไทยใช้ของไทย
นะฮะ อ่าฮะ ครับ
แต่บางค่ายเนี่ยก็ของก็ธรรมดา
อือฮึ
นะครับก็คิดว่าของเขาเนี่ยเป็นระดับแนวหน้าของโลกก็ปล่อยเข้าไปบางค่ายมันก็ยังไม่อยู่แล้วนะ
อืม อ่าฮะ
ครับหลายๆค่ายที่กำลังจะสู้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นกำลังใจละกัน
ครับ
ค่ายเทพๆก็ปล่อยเขาไปอยู่นอกโลกต่างดาวของเขาไปเป็นเทพพูดกับคนไม่รู้เรื่องแล้วทุกวันนี้
อ่า
นะครับก็ฝากกันไว้เล่น RC แบบมีน้ำใจนะครับ
ครับ
มันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกโลกนี้ RC มันคือความเพลิดเพลิน
อืม มันผิดพลาดได้ตลอดนะฮะมันอยู่ที่การแก้ปัญหาแก้สถานการณ์อืม
ใช่ครับเรื่องของปัจเจกบุคคล ผมจำได้ดีเลยคุณผู้ชมครับเครื่องบินพี่ออฟเนี่ยไม่เคยบินตามใครทันนะครับแต่พี่ออฟยังคงมุ่งมั่นเล่นต่อไป
<laughs> อ่าโอ
เครื่องก็ตุ๋ยนะฮะเครื่องยังหลวมนะฮะเอาทีเดียวนะครับนี่วันหลังเนี่ยเราจะไปศึกษา
อ่าฮะ
หาวิธีโมเครื่องมาแกะมา
อ่าฮะ
modify ล้างข้อต่อข้อเหวี่ยง
อืม
คุณออฟล้างมากี่เครื่องผมก็เห็นหลวมทุกเครื่อง
เราเน้น safety นก
ก่อนจะไปถึงเรื่องรถพี่ออฟ
อ่า อ่าฮะ
วันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญมาเป็นแขกรับเชิญด้วย
ครับนะฮะ
ก่อนที่จะไปดู มาคุยกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเดี๋ยวเราไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่เดียว
อ่าฮะ มีแล้วเหรอครับคุณนก
ยังไม่มีครับ
โอ้ย
ก็คงคาดว่าเป็นสนามท็อปเทมเหมือนเดิมนะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราเนี่ยถ่ายกันตลอดนะฮะแล้วก็เป็นพี่เอ๋บิ๊กสเกล
แหมอุตส่าห์ดีใจ อ่า ครับ อืมฮึ อ่า
นะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราไปวุ่นวายอยู่ในโรงทำเครื่องบินของแกตลอดเวลา
น่ะ
นะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็จะเป็นร้านลูกชิ้นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆนะก็ขอขอบคุณทุกท่านละกันที่ทำให้เยาวชนไทยมีรายการ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
RC ถึงแม้จะไม่ดีนัก
ครับ
แต่ก็ทำด้วยใจ
อ่าฮะ
ขาดทุนมาตลอด
ถูกต้องถ้าใครจะสนับสนุนก็ไม่เป็นไร
เอาตรงๆนะครับมีหลายท่านพยายามเลียนแบบ
นะครับอย่าง บางคนเป็นเจ้าของกิจการ
เราทำให้เขาเลียนแบบ
อ่า
เจ๊งไปตามๆกัน
ท่านนักกอล์ฟ
ถ้าทำแล้วรวยผมทำไปแล้วผมรวยไปแล้ว
ใช่ครับ เพราะเขาเป็นท่านนักกอล์ฟคุณนกน่า
ครับไม่เป็นไรครับ
นะฮะ
น้องท่านตัวดี เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญดีกว่าครับ
<laughs> โอเค ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจนี่ครับเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นพี่เอของเราใน First Flight เจ้าเครื่องบินโฟมแบบ pattern ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับพี่เอก็ไม่ว่างอีกแล้วครับเนื่องจาก สมาชิกทางสนามนี่รบกวนให้พี่เอช่วย set up เครื่องบินในรูปแบบของเครื่องบินสเกลครับซึ่งตัวพี่เอเองเนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็มีความชื่นชอบทั้งเครื่องบิน pattern แล้วก็เครื่องบินแบบสเกลไม่ว่าจะเป็นสเกลแบบไหนพี่เอ๋บอกชอบหมดครับเพราะว่ามันมีเสน่ห์ในงานศิลปะครับเพราะว่าตัวพี่เอ๋เองนี่ก็จบมาทางด้านงานศิลปะโดยตรงทีเดียวนะครับนี่และนี่ตอนนี้พี่เอ๋ก็ทำการ ฝึก First Flight เครื่องบินให้กับน้องคนหนึ่งที่มาเล่นที่สนามท็อปเทมรังสิตในวันนั้นนะครับแหมพี่เอ๋บอกว่าผมไม่ได้เล่นแต่เครื่องบินโฟมครับงานอดิเรกของพี่เอ๋ก็คือนี่ครับรับจัดทำแล้วก็ set up scale แบบ big scale ครับคุณผู้ชมครับแต่ละลำนั้นมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับอย่างเช่นมัสแตงลำนี้ครับคุณผู้ชมครับความยาวนี่ยาวกว่ากระบะของรถกระบะครับคุณผู้ชมนึกดูแล้วกันเป็นเครื่องยนต์ขนาด 80 cc นะครับแล้วก็แววข่าวมาว่าพี่เจ้าของลำนี้เนี่ยไปขยับเป็นไซส์ 120 cc เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับคิดง่ายๆก็คือเครื่องเท่ารถมอเตอร์ไซค์ที่คุณผู้ชมขี่ซ้อนอัด3อัด4กันนั่นเองแหละครับห้องนักบินก็ทำอย่างสวยงามอีกลำหนึ่งเป็น Spirit of St. Louis ครับคุณผู้ชมซึ่งลำนี้ก็ใช้เวลาในการเก็บรายละเอียดของงานสเกลทั้งลำเนี่ยเป็นเวลาแรมปีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสนนราคาของเครื่องบินสเกลแต่ละลำนี่พี่เอกระซิบให้เราฟังนะครับว่า 300,000 กว่าบาทโอ้โหแล้วก็จะแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับรายละเอียดแล้วก็ความยากง่ายของการทำชิ้นงานซึ่งพี่เอเองนี่โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่มีใจรักทางด้านงานสเกลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ และอีกลำหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับลำนี้เป็นสติงสันนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินที่ใช้สำหรับขนผู้คนเดินทางไปมาในสมัยโบราณนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้นี่อาจจะคิดว่าลำเล็กครับแต่บอกเลยว่าใหญ่กว่าเตียงนอนเตียงเดี่ยวมากเลยนะครับคือพูดง่ายๆเอาวางไว้บนเตียงเดี่ยวนี่ไม่พอนะครับเพราะว่าเป็น big scale ลำใหญ่มากครับน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ10กว่ากิโลนะครับโอ้โหแต่ละลำนี่ถ้าลองลงหลังคาบ้านใครแล้วเราก็ <laughs> น้องๆเครื่องบินตกจริงอีกลำหนึ่งนะครับก็เป็น OV10 นะครับลำนี้ก็นำมาเพื่อ rebuild ใหม่ครับคุณผู้ชมครับอีกประมาณ 3-4 เดือนถึงจะเสร็จงานชิ้นนี้นะครับก็เนื่องจากว่าพี่เอนั้นมีงานในลักษณะของสเกลนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับนี่ครับและนี่ทีมงานของพี่เอก็กำลังทำการ ปรับแต่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนงานสเกลแบบธรรมดาธรรมดาเป็นสเกลแท้ๆนะครับโอ้ยังมีอีกหลายขั้นตอนทีเดียวครับคุณผู้ชมครับพอเราใช้ผิวไม้แทนฟิล์ม MonoKote แล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรีด MonoKote ซ้ำไปอีกนี่ครับพอเราเก็บรายละเอียดแล้วเนี่ยชิ้นงานธรรมดาธรรมดานี่จะสวยขึ้นมาทันทีครับคุณผู้ชมครับนี่ครับอย่างที่เห็นนี้นะครับพี่เอก็มีความสามารถทีเดียวและเป็นคนที่มีใจรักด้านงานสเกลที่แท้จริงนะครับและที่พี่เอชื่นชอบไม่แพ้กับงานสเกลเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินแบบ pattern นะครับและที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น PC9 นะครับแหมงานรวมๆในบ้านพี่เอนี่นับว่าเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมดูดิครับกองกันแบบว่าแหมทุกลำนี่คือรอคิวนะครับในการเก็บรายละเอียดนะครับและนี่ครับงานอดิเรกเล็กๆส่วนตัวของพี่เออีกอย่างหนึ่งก็คือชอบเล่นเรือครับเรือลำนี้ตั้งใจให้จะเป็นอินทรีนะครับแต่ทำไปทำมากลายเป็นเป็ดครับนี่ก็ฝากไว้สำหรับผู้ชายคนนี้ครับที่ชื่นชอบและรักงานสเกลครับ